สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องลุงช้างเฉยๆนะครับก็ วันนี้นะครับ เลิกงานนะครับ ก็ยังรอฝนนะครับรอฝนนะครับ เมฆคลึ้มๆมาทำท่าจะตกฮะแต่ป่านนี้ก็ ร่วม6 โมงฮะ ไม่ตกฮะพัดไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ อุตุ พยากรณ์ว่าสระบุรีจะมีฝนตกนะครับตั้งแต่วันที่12วันนี้13จะหมดวันแล้วแต่ไม่แม่นเลยไม่แม่นเลยนะ <laughs> ก็อาจจะมาดึกๆก็ได้นะครับ ก็วันนี้ช่องลุงช้างนะครับก็ขอ เกาะกระแสนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ เคอร์ฟิวนะครับผมอัดคลิปก่อนก็วันก่อนก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเคอร์ฟิวนะครับก็ห้าม พี่น้องออกจากบ้านนะครับ ถ้าไม่ใช่อยู่ในกลุ่ม 14-15 กลุ่มที่ผมนำเรียนไปแล้ว นะครับตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 4ของอีกวันหนึ่งนะครับ อัตราโทษนะครับก็ จำคุกไม่เกิน2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็เป็นความรู้ประดับความรู้ไปแล้วนะครับ พี่น้องที่ ไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในกลุ่ม15 กลุ่มที่ผมนำเรียนไปแล้วหรือไม่ ไปเปิด ช่องลุงช้างนะครับ หัวข้อที่ผมอัดไว้ก็คือถ้า ฟังคลิปนี้จบท่านไม่พบกับเคอร์ฟิวแน่นอนนะครับ ก็ก่อกระแสวันนี้ก็เกี่ยวกับ ขออนุญาต FC หรือว่าท่านที่มารับชมคลิปของผมว่า ก็ไม่ได้ซ้ำเติมนะครับไม่ได้ซ้ำเติมนะครับแต่เป็นการนำเสนอเพื่อที่จะ เตือนสตินะครับเตือนสติ พี่น้องประชาชน นะครับ ก็เป็นเคสนะเป็นเคสของ เมืองร้อยเอ็ดฮะ อำเภอเสลภูมินะเสลภูมิที่ว่า เล่นสงกรานต์ ดื่มเหล้าเมายาแล้วก็มีการ อัดคลิปไว้นะครับโพสต์ไปนะครับเพื่อ เรียกตำรวจมานะครับก็เป็นข่าวดังนะเป็นที่รับรู้รับทราบไปแล้วนะครับ ก็ตรงนั้นก็เป็น จริงๆพระราชบัญญัติ ฉุกเฉินเนี่ยฮะ ก็ประกาศใช้ตั้งแต่ 26 มีนา 63 แล้วนะครับ อำนาจตามพระราชบัญญัติฉุกเฉินนะครับ นายกมีอำนาจดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเรียนเป็นข้อๆประมาณ 5-6 ข้อนะครับ กรณีเป็นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนายกมีอำนาจออกข้อกำหนดดังนี้นะครับ 1 นะครับ ห้ามบุคคล ออกนอกเคหสถาน ภายในระยะเวลาที่กำหนด เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ ข้อ1ก็คือ เคอร์ฟิวที่ผมอัดคลิปไปวันก่อนแล้วนะครับ ข้อ2นะครับข้อ2ก็คือห้ามชุมนุม หรือมั่วสุม กันณที่ใดนะครับ คือในข้อ1เนี่ยห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานนะครับมีกำหนดเวลาก็คือนะครับ 4 ทุ่มถึงตี 4ของอีกวันหนึ่งนะครับ ต้องอ่านกฎหมายให้เข้าใจด้วยนะครับ ส่วนข้อ2ก็คือห้ามชุมนุมหรือมั่วสุมกันณที่ใดๆ ห้ามชุมนุมหรือมั่วสุมกันณที่ใดๆเนี่ย ก็ไม่ได้เขียนเวลาไว้นะครับไม่ได้เขียนเวลาไว้นะครับ ก็คือ ช่วงนี้นะครับ นอกจากฟังทางโฆษกสช.แล้วก็ฟังโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกว่า เราจะช่วงสงกรานต์เนี่ยเราจะดื่มเหล้า ตั้งวงดื่มเหล้ากับญาติพี่น้องเราก็ไม่ได้นะครับก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ผมตามข่าวในหน้าสื่อก็ ห้ามจำหน่ายขายเหล้า ทั้ง77จังหวัดแล้วนะครับ76บวกกรุงเทพมหานครนะ ก็ห้ามแล้วนะครับห้ามแล้วนะครับ ก็ ถ้าท่านยังฝ่าฝืนก็มีความผิด ตามพรก.นะครับโทษที่แจ้งไว้แต่ต้นแล้วนะครับ จำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็เป็นเรื่องที่จะต้อง รับฟังนะครับประการที่3นะครับห้ามเผยแพร่ข่าวที่มีข้อความอัน ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว หรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ก็คือ เขียนข่าวไม่จริงนะครับ ภาษา โซเชียลก็เรียก fake news fake news นะครับก็ข่าว หลอกลวงปั้นน้ำเป็นตัวทำให้ประชาชนตกอกตกใจนะครับ แล้วก็อาจจะโพสต์ไปทาง Facebook นะฮะ คือต้นทางโดนอยู่แล้วนะครับคนที่แชร์ต่อก็โดนนะครับ ตามพรบนะครับคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อที่4นะครับ ท่านนายกยังมีอำนาจห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะ หรือกำหนดเงื่อนไขการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะนะครับ ท่านจะห้ามใช้ถนนเส้นใดก็ได้ห้าม รถยานพาหนะประเภทไหน วิ่งก็ได้นะครับ ประการที่5นะครับ ห้ามการใช้อาคารหรือเข้าไปอยู่ใน สถานที่ใดๆนะครับ ห้ามใช้อาคารนะครับ อาคารที่จะสมมติมีการแพร่เชื้อ ท่านใดท่านหนึ่งติดโควิดนะฮะก็อาจจะอพยพออกนะครับ ถ้าโรงเรียนติดมีเด็กติดก็ให้อพยพออกทั้งหมดอะไรเงี้ยเป็นอำนาจของท่านนายกที่จะประกาศได้นะครับ ข้อที่6นะครับมีอำนาจให้อพยพประชาชนออก จากพื้นที่ที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนดังกล่าวหรือห้ามมิให้ผู้ใด เข้าไปในพื้นที่ที่กำหนดนะครับ อำนาจตรงเนี้ยเป็นสถานการณ์ ฉุกเฉินนะครับ 5-6 ข้อนะครับ 5-6 ข้อ ที่พี่น้องพึงระมัดระวังก็คือการ ห้ามมั่วสุมหรือ ชุมนุมหรือมั่วสุมณที่ใดๆนะครับตรงนี้ก็ ท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยผม ไม่ได้ดื่มเหล้านะครับจับกลุ่มคุยกันนะครับ ไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ทั้งสิ้นครับต้อง เพราะว่าในสถานการณ์ตรงนี้ เขาให้อยู่กันห่างกัน1 เมตรนะครับแล้วก็ใส่แมสปิดจมูกปิดปากเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด สิ่งต่างๆ 5-6 ข้อที่ออกมาเนี่ย ก็เพื่อที่จะระงับยับยั้ง โรคโควิดนะครับเพื่อเอาให้อยู่นะครับ วันนี้ก็ตามข่าวตามสื่อก็ ยอดผู้ติดเชื้อก็รู้สึกจะลดลงเป็นวันที่ 4 แล้ว ลดลงเป็นวันที่ 4 ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เพราะว่าถ้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็ กระทบนะพี่น้องนะครับ ตรงนี้แค่ยังไม่ถึงเดือนแล้วก็ มันกระทบไปหลายส่วนนะครับ พี่น้องที่ทำงานโรงงานถ้าโรงงานปิดนะครับก็ การดำรงชีพก็ลำบากนะครับ พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเคยขายตลาดนัด พอได้ตังมาจุนเจือครอบครัวบ้าง พอเจอสถานการณ์อย่างนี้นะตลาดนัดก็คน ก็แม่ค้าเยอะกว่าคนเดินนะ ก็ยังมีฮะแต่ว่าก็ตามสภาพฮะ คนจะจับจ่ายใช้สอยก็ระมัดระวังนะครับ จะซื้อของก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับเพราะว่าสถานการณ์ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ยุติเมื่อไหร่นะครับมีเงินก็ต้องเก็บออมเอาไว้ในวันข้างหน้าที่เราไม่รู้ว่า โรคนี้มันจะหายไปนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็ที่ผมอัดคลิปวันนี้ก็ไม่ได้ซ้ำเติมนะไม่ว่าเป็นลูกอบต.หรือว่าท่านรองประธานสภา ก็ต้องการที่จะ เป็นจุดที่ว่า ให้ท่านที่ยังไม่ได้ทำหรือคิดจะทำแบบอย่างแบบนั้นอย่าทำเลยนะครับเพราะว่ากฎหมายเมื่อมีโทษ ทั้งจำทั้งปรับนะฮะมันต้องไปสู่ศาลนะครับ ถ้าท่านใดถูกคดีอาญานะครับก็ถือเป็นคดีอาญาแล้วว่ามันมีโทษจำคุกนะครับ ก็เสียประวัตินะฮะท่านจะคิดจะรับราชการนะมันก็ลำบากแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ มันก็จะมีประวัติอยู่ในเคย ติดคุกมันก็ไม่ได้นะครับก็ น้องๆก็อาจจะ บางรู้เท่าไม่ถึงการแต่ความผิดมันสำเร็จแล้วนะครับ ศาลท่านอาจจะเมตตาแต่ก็ต้องมีประวัติอยู่ดีนะครับ ศาลจะตัดสินยังไงก็อยู่ในดุลพินิจของท่านนะครับ ครับก็ต้องคิดก่อนทำนะครับเหนือสิ่งอื่นใดคนเราพอ มี สุรายาเมาเข้าปากแล้วมันใจใหญ่นะใจใหญ่นะครับ ใจใหญ่นะครับแต่พอหายเมานะครับก็ คงอุทานในใจว่า เราไม่น่าเลยเราไม่น่าเลยนะครับก็ ก็ คือผมก็เคยผิดพลาดมานะครับไม่ได้ว่าดีเดเสียทุกเรื่องนะครับก็อยากจะ ฝากเด็กๆรุ่นหลังนะครับอย่าตามเพื่อนนะครับพ่อแม่ก็เดือดร้อนนะครับ ลูกจะช่วยจะดีครับพ่อแม่ก็ต้อง พาหนีนะครับพาหนีพาหลบไปก่อนนะครับไปตั้งหลักเพื่อจะสู้นะครับ ก็คิดยาวๆนะครับคิดยาวๆทำอะไรก็นึกถึงอกพ่ออกแม่นะครับ ครับก็ด้วยความหวังดีนะครับจากช่องลุงช้างนะครับ ไม่ได้ซ้ำเติมนะครับ อัดคลิปนี้เพื่อที่จะบอกต่อนะครับว่าพรบฉุกเฉินนะครับมันมีหลายกรณีหลายประเด็นนะครับ ไม่ใช่มีแค่เคอร์ฟิวไม่ใช่มีแค่เคอร์ฟิวที่ห้ามออกจากบ้าน4 ทุ่มถึงตี 4ฮะข้ออื่นเนี่ย ห้ามชุมนุมหรือมั่วสุมกันณที่ใดๆเนี่ยมันครอบจักรวาล เวลาก็ไม่กำหนดไว้นะครับ ท่านมา มั่วสุมกันตอน7 โมงเช้าก็ผิดนะก็ผิดนะครับเพราะเวลาก็ไม่ได้เขียนไว้มันครอบจักรวาลจริงๆนะครับ นะครับแล้วก็ มันก็จะเอาจริงๆก็จะพันไปถึงร้านจำหน่ายขายสุรานะเขาห้ามตั้ง77 จังหวัดแล้วยังไปซื้อเหล้าซื้อสุรามาจากไหนอีกนะครับมันจะ ถ้าสืบสวนขยายความก็จะไปกันใหญ่นะครับไปกันใหญ่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ อดทนนะครับ อย่าฝ่าฝืนนะครับฝ่าฝืนเพื่อช่วย ไม่ใช่ต้องช่วยรัฐบาลให้ช่วยตัวเองก่อนนะครับเพราะท่านถ้าติดเชื้ออะไรมาเนี่ยตัวเราเป็นระดับแรกนะครับ แล้วจะมาบอกทีหลังว่าเราไม่น่าเลยนะครับการที่สองก็คือช่วยประเทศชาติช่วยสังคมนะครับช่วยสังคม ช่วย เพื่อนช่วยลูกช่วยเมียนะครับ ครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ไม่ได้เกาะกระแสอะไรมากมายนะครับก็ นำเสนอเพื่อที่จะ เป็นการตักเตือนนะครับตักเตือน ก็คิดว่าช่วงนี้ สงกรานต์บ้านเรานะครับทางภาคเหนือภาคอีสานก็เล่นกันหลายวันนะ อาจจะมีการแอบนะครับแต่พอ มีสุราและใจมันฮึกเหิมนะครับ อาจจะมีเคสตัวอย่างแบบร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นการ อัดคลิปเพื่อบอกกล่าวนะครับว่าให้ระมัดระวังนะครับเพราะมันเป็นเรื่อง อาญาเรื่อง คดีต้องไปสู่ศาลนะครับ และตอนนี้ถามว่าทั้งอบต.ทั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายมหาดไทยนะครับ ก็ผมคิดว่าตั้งด่านกันทุกคืนนะทุกหมู่บ้านนะครับ ยิ่งต่างจังหวัดยิ่งเข้มนะครับยิ่งเข้มนะครับ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับจากช่องลุงช้างเฉยๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับคนไทยด้วยกันทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้ช่องลุงช้างเฉยๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ